ครับ
กับการมาร่วมงานกับ Innisfree ค่ะวันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเนอะเป็นไง
ครับ
ครับผม
บ้างเอ่ย
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ
ครับ
ตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะว่าจริง ๆ แล้วเราอยู่กับ Innisfree มาตั้งแต่ตัวเอ่อ Original Cica Repair Ampoule ครับ
Original ครับ
ซึ่งงานของวันเนี้ยก็คือเป็นตัว Vita C
ใช่
ครับผม ใช่ๆก็ดีใจมากครับที่ที่ที่ยังได้อยู่กับ Innisfree นะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้อยู่อีกไปเรื่อยๆนะครับใช่
ครับผม
happy มากครับ
ใช่ครับผมก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันครับ เห็นว่าอีเวนท์ที่จัดครั้งนี้เป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Innisfree ที่จัดมาด้วยก็
ครับ
รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากที่ได้อยู่ร่วมกับ
ครับ
ก็ฝากวิตามินซีน้องวิตาซีไปด้วยนะครับทุกคน
ครับผมต้องบอกว่าใช้ดีจริงๆนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะได้เจออะไรบ้างคะ
วันนี้เหรอครับ
วันนี้มีอะไรบ้าง
จะได้เจออะไรบ้าง
อ่า
จะได้เจอเซอร์ไพรส์
ครับ
แต่ยังไม่บอก ยังไม่บอก
ยังไม่บอก
ยัง
ครับผม
ยังยังไม่บอกว่าจะได้เจอกับเซอร์ไพรส์อะไรครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีทั้งกิจกรรมดีๆ
ครับ
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์มากมายเลยครับ
ครับผม
อ่ะก็ฟังพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยสิตัวใหม่เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็คือน้องเขาอะตัว Vita C อะครับ จะเป็นตัวสูตรอ่อนโยนครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็เอ่อทำให้ผิวกระจ่างใส เพราะว่าเขาผสมตัว
ใช่ครับ
Green Tea เซเอ่อ
Green Tea Enzyme ด้วยครับ ก็คือ
ใช่ครับ
ชื่อเต็มๆของน้องเนี่ยเขาชื่อน้องวิตามินซี Green Tea Enzyme Brightening Serum ครับ
ครับ
ก็คือมีการทำงานของวิตามินซีที่ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น
ใช่
แล้วก็
ครับ
ตัว Green Tea Enzyme เนี่ยเขาจะมาช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนครับเหมือนกับเป็นการเคลียร์เซลล์ผิว
ครับเป๊ะมาก
ไปสด
ที่ตายแล้วออกไป
ครับ
คือทุกคนลองนึกภาพว่าพอเราเคลียร์เซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปเนี่ยเซลล์ผิวที่มันขึ้นมาใหม่แล้วพอมันไปรับของวิตามินซีเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสมากยิ่งขึ้น
ว้าว
นะ
ครับผม
และสำหรับคนที่ผิวอ่อนโยนเนี่ยยังไงเพื่อน
ซึ่ง ผิวอ่อนโยนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเขาปราศจาก
ครับ
เก้า สารที่เป็นอันตรายต่อผิวนะครับ ซึ่งสโลแกนของเขานะครับมาในชื่อว่าเดบิวต์ผิว bright สี่เท่าใน
ครับ
สี่ สัปดาห์ครับผม
ทำไมต้องเป็นสี่สัปดาห์รู้ไหมครับ
เออ
อ้าว
ทำไมทำไมทำไม
ผมมีความรู้เยอะจังเลยวันนี้
ผมรู้ผมรู้ผมรู้
อ่าคุณรู้คุณนะคุณพูดคุณรู้
แต่ผมให้คุณพูดให้คุณพูดให้คุณ
ครับที่ต้องสี่สัปดาห์เนี่ยเพราะว่ายี่สิบแปด
ครับ
วันเนี่ยเป็นรอบของการผลัดเซลล์ผิวใบหน้าพอดี
ครับผม
อ่า อ่ะไม่ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
ใช่
จริงๆครับ
ฝากหน่อยสิว่ายังไงบ้างต้องมี
สุด
ครับผมก็ฝากน้องวิตาซีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ
ๆครับ
ก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ น้องใช้ดี
ครับผม
อ่าโอเคอ่ะเรื่องของเราบ้าง
ครับ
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 ซีรีส์เป็นไงบ้างคะตอนนี้ถ่ายถึงเฟน
ใช่ครับ
ก็เป็นช่วงกลางๆแล้วเนาะ
ใช่กลางเรื่องแล้ว
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเราถ่ายมากันประมาณคิวที่สิบสี่แล้วครับสิบสี่ใช่ใช่ครับใช่ก็คิดว่าน่าจะใกล้ได้ดูแบบมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็คิดว่าน่าจะภายในเดือนสิงหาครับ
ครับ ครับ
โอ
ครับผม
้
น่าจะได้ดูกันแล้วใช่
ครับส่วนเรื่องของ part เนื้อเรื่องนี่ก็ต้องบอกว่าเข้มข้นจัดเต็ม
ครับ
เป็นอีกบท เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่พวกเราสองคนยังไม่เคยได้ลองเล่นมาก่อน
ครับ
พอได้ลองเล่นแล้วก็โอ้มันมีมิติหนึ่งการแสดงด้วยที่เรายังไม่เคยเจอ
เฮ้ยมันต่างไหมคะมันต่างจากจากของเดิมที่เราเคยเล่นกันยังไงบ้างเอ่ย
ใช่เออมันต่างกันยังไง โตขึ้นมั้งครับ
โตขึ้น
ใช่ๆซึ่งซึ่งแต่ละคู่เนี่ยก็จะมีอะไรนะครับ
เพราะตังได้โตแล้วเหรอได้โตแล้วใช่ไหม
เซนหนึ่งจากปีที่แล้วครับก็ยังเซนหนึ่งเหมือนเดิม
<laughs> ไม่ใช่ไม่เขา
น้อยแล้ว
อะไรนะครับ
หมายถึงเขาหมายถึงแบบเรื่องภาพรวม
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่เรื่อง
ภาพรวม
ได้โตแล้วใช่ไหมได้โต
ครับ ใช่ใช่ครับก็จริงๆแต่ละคู่อะครับก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเส้นเรื่องที่ต่างกันแล้วก็ part ความน่าสนใจต่างกันอะไรเงี้ยครับอืม
คู่ของเราล่ะเราเออ
นีโอเซลคู่ของเรานีโอเซลว่า
แต่ว่า
เรื่องนี้เขาขายขายแซบ
ครับ
ไม่ใช่ขายร้องไห้นะจ๊ะ
เออ
นีโอเซลแบบนี้
ห้ามดราม่าหรอห้ามดรา
ครับ
ดรา
ใช่
ม่า
ม่าไม่มีแล้วอะไรแล้วใช่
ครับ
ดราดราม่าก็ยังมีอยู่บ้างครับแต่ว่าหมายถึงว่าคู่อื่นเนี่ยเขาจะไปเน้นไปที่เรื่องของเส้นเรื่องความแซ่บ
ไหมก็ เออ
ครับ
ต่างๆนานาแต่ว่าคู่ของเราเนี่ยเวลาเจอหน้ากันทีไรก็จะต้องน้ำตาไหล
สักหน่อยเอาสักหน่อย
แล้วแซ่บไหมเรื่องนี้เราแซ่บไหม
ไม่บอกดีกว่าถ้าอยากรู้รอติดตามชมนะครับน่าจะได้รับชมช่วงสิงหาคมนี้ครับ
แต่แซ่บสู้คู่อื่นใช่ไหม
สู้ได้ครับ
สู้สู้อยู่แล้ว <laughs>
สู้ได้อยู่แล้วไม่ยอมใคร
อ่ะนอกจากนี้เห็นว่าเดี๋ยวมีไปแฟนมีตต่างประเทศ
แฟนมีต
ใช่ครับใช่
ครับ
ที่ไหนบ้างคะ
ใช่
อ่า
ก็เร็วๆนี้ก็จะเป็นที่ฮ่องกงกับที่ไทเปครับใช่แล้วก็
โซเอาด้วยเนาะ
อะไรนะครับ
โซเอาด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ก็ดีใจครับ
ใช่ครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนพวกเราจนได้บัตรโซเอานะครับก็รู้สึกดีมากแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาจะได้เจอทุกคนครับ
ครับผม ครับแล้วก็หลังจากนี้ก็ยังมี
เฮ้ย
บินไปนั่นไปนี่ให้ติดตามอีกก็ก็เก็บเก็บไว้ก่อนละกันครับผมเดี๋ยวโดนแม่ส้มดุ
อ่า ครับ
อ่ะแล้วใกล้ๆนี้พร้อมพร้อม
ครับ
ครับผม
แค่ไหนแล้วพร้อมแค่ไหนแล้วคะ
เตรียมโชว์อะไรไปพิเศษไปฝากแฟนคลับที่นู่นไหม
เตรียมโชว์อะไรไปยังไงบ้าง
ก็ซ้อมเพลงแล้วครับตอนนี้
ครับ
ครับ
ใช่ก็ก็จะเป็นคิดเซตเพลงใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เซอร์ไพรส์แน่นอนครับใช่ใช่
ใช่ แน่นอนอ้าวไม่บอก
ภาษามีพูดได้หรือยัง
มีมีเปลี่ยนภาษาอ๋อเอ๊ะ
ซ้อมซ้อมอ่ะ
บอกได้บ้างปะเนี่ย
เฮ้ย เออ
อ่ะ
อ่ารอติดตามนะครับทุกคน
ครับผม
อ่า
เออ
อ่ะแล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกบ้างคะ
จริงๆอ่ะ
เพราะเดี๋ยวไม่อยู่ไปต่างประเทศหลายครั้งไงแล้วในไทยล่ะ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเขาอาจจะมีงานนั้นงานนี้ให้ทุกคนรอติดตามรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ในไทย ครับผม
งานเพลงนะคะงานเพลง
เอองานเพลงมีไหมมี
งานเพลงเหรอครับก
อุ้ย
อยาก็ฟังอีกแล้วว่าอยากฟังอีกแล้วว่า
เหรอครับอยากฟังอีกแล้วเหรอครับก็
เออ
เพลงเก่าฟังดีๆเพลงใหม่จะเป็นยังไงบ้างนะ
รอ รอลุ้นรอลุ้นจาก Only Friends
ครับ
ครับผมอ่าว่าจะ
อ่า
อ่า
เป็นยังไงอ่า
พูดอย่างนี้รอแล้วนะเออพูดอย่างนี้แฟนๆรอแล้วนะ
อ่า
อุ้ย
อุ๊ย
ผมไม่ได้พูดนะ
อุ๊ย
หรือหรือว่ามัน
ครับผม
ไม่ได้พูดร้องเลยร้องเลย
เออร้องเลยหรือว่ามันทำอะไรไปเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไงทำไมถึงบอ
ครับ
อุ้ยก็ก็ถาม
กว่าให้รอลุ้น
อุ๊ย
ว่าถามให้เรา spoil อ่ะเพื่อนเอาเป็นว่าทุกคนรอติดตามนะครับก็
หรือแค่ เออ
ครับครับ <laughs>
ครับครับรอติดตามนะครับอาจจะมีผลงานเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันครับ
คู่หรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ครับผม
เออ
อะไรนะครับ
ถ้าเพลงที่รอติดตามนี่คู่ไหม
เออวันนี้อากาศดีมากเลยนะผมรู้สึกว่าวันนี้คนมาหาพวกเราก็เยอะดีนะ
<laughs>
ไม่อยากหลุด
ประทับใจ
ครับ
เออ
ครับ
เออชอบดีดกีตาร์ด้วย
อ่ารอติดตามก็รอติดตาม
เอออ่ะอ่ะหลายคนเหมือนก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่เราให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องแบบใช้คำเรียกแทนการสถานะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้อยากได้คำตอบว่าเรียกกันว่าอะไรจ๊ะให้พี่ให้
ครับผม
ครับ
ช้อยไหม
ครับ
อ่าอ่าได้ครับได้ได้พี่ชอยก็ได้
อ้าว เออเรียกกันว่าอะไรหลายคนแบบอยากรู้ไง
อ๋อจริงๆคำเรียกสรรพนามแทนกันมัน
ครับ
เออ
มีหลากหลายเพราะ
เออ
ครับ
ขึ้นอยู่กับอารมณ์ครับ
เออ
จริงๆ
ใช่บางวันก็เรียก
ครับ
ขอโทษนะบางวันก็เรียกมึงบางวันก็เรียกตังตัง
อ๋อ
ต่างๆไอ้นั่นเออประมาณเนี้ยครับ
เออ แล้วแต่วันครับ
แล้วบางวันพิเศษพิเศษ
ใช่
แล้วเออวันพิเศษวันนี้อ่ะเออวันนี้พิเศษ
ล่ะเออบางวันที่พิเศษพิเศษ
มันก็พิเศษทุกวันแหละครับมันก็
เอ
หรอ
มันเป็นปกติทุก
อ
เออมันก็ปกติทุกวันใช
วันปกติทุกวันใช่
่
อ่าไม่วันพิเศษคำพิเศษที่เราแบบเออใช้เรียกกันเอาอย่างนี้
ครับ น่าจะเป็นชื่อในเกมมั้งครับ
อ๋อชื่ออะไร
เอออย่างชื่อในเกมเขาชื่อยูสุ
อ๋อใช่ใช่ครับ
ยูสุเออเขาเปลี่ยนเป็นชื่อยูสุใช่ครับ
ยูเปลี่ยนยูเปลี่ยน ครับ
มูมูอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกผมมูมู
อ่าใช่ เออเดี๋ยวผมเรียกเขาตามว่าไอ้หมู
ไอมูไอมู
ไอ้มู
ไอ้หมูไอ้หมู
ไอมูครับ
เออ
ใช
ใช่
ทำไมต้องเป็นมูมู
่ เพราะว่าชื่อในเกมเขาชื่อมูมูครับ
ชื่อในเกม
อ๋อแล้วแล้วในเกมกับนี้น่ารักเหมือนกันไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ในเกมเขาจะเล่นอ่อนกว่าตัวจริงนิดหน่อยครับ
นี่คือขิงเหรอ
ไม่ได้ขิงนะ
<laughs> ที่มาที่ไปยังไงคะยูสุ
เออที่เออยูสุ
จริงๆ ตอนแรกอะผมตั้งชื่อเป็นมิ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 คู่กับมูมูแต่ว่าพอหลังๆเพื่อนเริ่มเล่นกับผมไม่ได้แล้วเพราะว่าแรงมันเริ่มต่างแล้วใช่ไหมผมก็เลยแย่แล้วเราเสียดูโอในเกมไปแล้วเราเลยต้องเปลี่ยนชื่อหน่อยแต่ผมอะคิดไม่ออกว่าผมจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดี
ครับ
แล้วตอนนั้นอะผมชอบกินน้ำส้มพอดี
อ่า
ผมก็เลยอ่ะชื่อยูสุแล้วกันดูน่ารักด้วยครับ
เอาอย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าแรงเข้าไปขึ้นใกล้กันแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นมูมูมิมิกันอีกป่ะ
มูมูมิมิ
ผมจะให้ข้าวตังเปลี่ยนมาเป็นส้มสักสายพันธุ์นะครับ
เอ่อมีอะไรอะไรนะสายทอง
อ่า
ใช่
เออ
สายทอง
ไหมเป็นส้มไหม
จะเอาจะเอาแบบนั้นเหรอ
จริงเหรอสาย
แบบ
เอา
น้ำผึ้ง
นั้นดีกว่า
แบบนั้นเหรอเออใส่น้ำ
ไงลูก
ครับ
ผึ้งอะไรอย่าง
สายน้ำ
ใส่
เงี้ยเหรอ
ผึ้ง
น้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งไม่ใช่สายทองใส่
เออสายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้งเออ
อ่ะเขาตังจะเปลี่ยนตามเฟิร์สเหรอ
น้ำผึ้ง
เออ
ครับ เดี๋ยวไว้ว่ากัน ครับผม
เออ
ครับผม
อ่าเอาเอาอย่างนี้แฟนๆได้คำตอบแล้วเนาะ
เออ
แฟนๆได้คำตอบแล้วเนาะ
ว่าเรื่อง
ครับ
เออ
เอาฝากค่ะฝากงานคู่เราฝากงานวันนี้แล้วฝากงานคู่เราด้วย
ฝากฝากผลงานหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับอีเวนต์ Innisfree ครั้งนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมานะครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ฝากตัวน้องวิตามินซี
ครับ ก็มีด้วยครับ
ครับวิตาซีไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของผลงานคู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังมีให้รับชมอีกเรื่อยๆแบบตั้งแต่ครึ่งปีหลังเป็นต้นไปครับก็มีเรื่อยๆเลยครับ
ได้
ใช่
ได้ครับยังไงฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Innisfree ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ถ้าใช้แล้วจะหน้าไบแบบไหนคะขอท่าหน้าไบหน่อย
ครับ สุดๆครับ
ถ้าหน้าไบรท์อ่ะ อ๋อ
เออ
เหรอ ออร่า
เอาจริงๆเหรอ
ได้คุณต้องเต้นคุณต้องเต้น
อ่ะอ่ะเอาพร้อมกันนะพร้อมกันมาอ่ะอ่ะท่าหน้าไบ
อ่ะ
ห้าสี่สามสองอ่ะ
ค่ะ
เฮ้อ
ห้า
เฮ้อ
โอ้ยแม่เขินแล้วเนี่ย
โอเค
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มาถ่ายรูป
ครับ
อ่ะ